ครับสวัสดีครับพบกับรุ่นคนตะโหมดแล้วนะครับวันนี้ขึ้นมา ปลายคลองนะครับมาหาปลา มาตั้งเล็กคืนนู้น เนี่ยครับ ปลายคลองมันจะมีบ้านป้มต้นน้ำนะครับมันจะมีไร่แตกไร่ซ้าย ใต้น้ำมัน ก็ขึ้นมาบนนี้มันจะเป็นลำห้วยเล็กๆแล้วก็ ไล่ลงไปร่วมกันตารางนะครับเป็นไส้เงี้ยกัน เนี่ยปลายน้ำบ้านป้มนะครับนี่ขึ้นมาเกือบ ถึงจังหวัดตรังเลยนะครับนี่เขตนี้เดินไปประมาณสัก 3-4 โลครับ ประมาณ2 โลนะครับซึ่งเขตตรังเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็ มากับน้องๆที่ม่านบ๊อบคนล่อเหมือนเดิมนะครับน้องๆทำกับข้าวอยู่ประบนนะครับหุ้งข้าวอยู่ เนี่ยครับตกไปได้มั่งแล้วกันในเนื้อกันเนี่ยนี่ เมา หรือว่าแมงเมานะครับ แต่นี่ อันนี้เนื้อกุ้งนะครับอันนี้กุ้ง ไม่ได้ นี่ที่ตัวที่นะครับ ตัวนี้ใจได้อยู่นะครับปลาหวดหรือว่าปลาปลวงนะครับบ้านผมก็เหยียบปลาหวดนะครับปลาหวด หรือปลาต้ากลางก็เหยียบปลาปลวงนะครับ ครับเดี๋ยวมาตกกันว่านะแต่ที่เราได้สักกี่ตัว เนี่ยเบ็ดก็กันก็มานี่กับป้าใจกับตาเบ็ดมา ลืมปรับหน้ากลองแล้วนะครับเดี๋ยวกลองอืดอยู่ ปรับหน้ากลองแล้ว กลางวันนี้นะครับเนื้อกุ้งนี่มันไม่ค่อยจะกินนะครับ ตรงใจเนื้อเมานะครับ เมากับตัวเล็กๆนี่ครับเนี่ยเมา เป็นเมา ไม่รู้ก็เรียกเมาเลยนะครับเมาโป้งหรือว่าแมงเมาวันนี้ครับ นางพญาปลวกนั่นแหละ แต่นี่มัน เนี่ยแต่ปลวกไปเลยนะครับ ขึ้นมาหลายวันเลยนะครับแต่ไม่ได้ขึ้นมา ธรรมชาติ สุดๆเลยนะครับพระบุญนี้ปลาสมบูรณ์มาก แต่ก่อนเคยขึ้นมาที่พึ่งแถวนี้กันนะครับแต่ว่าเนี่ยอยู่นี่เดินไม่ไกลรถแล้ว นี่มาว่างตึงมาเลยขึ้นประมาณที่มาได้9 ตี 7 ตี 8นู่นครับตึงมาประมาณ ที่เซ่ไก่ครึ่งแล้ว ตาเล่กันครับตัวเดียวตาเล่ บางที่กับตัวใหญ่บางที่กับตัวเอียดแล้วแต่นะครับแล้วแต่ก็ ไม่ติดนะครับ ที่เล็กไม่ติดกินเนื้อไปเที่ยวแล้ว ตัวเนื้อเมานี่ มันรุดอายนะครับ ธรรมชาติก็กินแบบนี้ว่าลงเลยเนื้อเดือนตัวเดียวห้าเดือนเลยในนี้คงมีเดือน เมาตัวเล็กนะครับที่จริงได้เมาอะไรก็เหยียกเมาดำเมากำจำเหมือนกับ มันในป้านตัวน้อย เกี่ยวหาย มากันจ้องทีมนะครับทีมผู้หญิงก็ลบไปแล้วป้าปลาลบไปก่อนผมก็นอนนี่ก็ลบต่อกามลาว มาเที่ยวรักคืนก่อนมาแล้วขึ้นนานๆที่นะครับ นี่นะครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับหน้าตอด มันยังในตัวใหญ่เดี๋ยวมันไม่มักได้กินนะครับ นี่นะครับ ปลาปล่วงนะครับ ทั้งตัวทั้งกี้เลยเกล็ดเลยกินได้หมดนะครับ เป็นปลา น้ำจืดในป่านะครับ ขี้กลานกับเกี่ยวเนื้อนี่ครับเหลืองเกินไหมเลยขี้กลานเกี่ยวเนื้อ เกี่ยวยาก เนี่ยผมว่าเนี่ยเดือนว่าต่อเดียว เนี่ยกุ้งยั่งนะครับแต่ว่ามันไม่มากที่กินกลางวัน ต่อคนขึ้นมากินกันมากนะครับ คนก็มาดักต้อยมั่งเลยมั่งไล่เหลืองนะครับ ก็มานอนที่หนึ่งเป็นต้องตามคืนนะครับก็มาหาปลาเนี่ยกัน แต่ผมนี่นึกนุก วางจากการตัดยางนะครับหยุดยางก็ได้ขึ้นมานี่ต่อเดียวกำก็ลุงลบไปแล้วนะครับ ไม่ไก่เตี้ยนต่อเลยนะครับผมพอตกได้ปะนั้นเนี่ย ตรงต้วงลูกกัวสักนิดนะครับตัวหน้ามันเจียว มันจบนะครับเนี่ยเมากลางวันนี่เนี่ยแมงเมานี่ ตัวไม่ไก่ย่อยนะครับหน้าตอดไปเนี่ยนะครับ เกล็ดมันว้าวเลยปลาปล่วงหรือว่าบางคนก็เหยียบปลาอ้วนบางคนก็เหยียบลูกแห่มั่ง แล้วแต่ก็เหยียบนะครับ เล็กกับตาเล็กนิดเดียวนะครับเนี่ย ดูเลยเห็นไหมนะครับ ผมก็ใต้เลยไปปนั้นเนี่ยเลยเวลาปลาติดว่านะครับ ป้าไปตำส้มนะครับ กลางมันได้นวลหมด เอานอนอยู่เลยนะครับ ว่านอนไม่ไกลรับ พอปิดเตนอนไม่ไกลรับนะครับ ต่างๆนี่ขึ้นอยู่ป่าอยู่ตลอดนะครับที่จริง ตัวเล็กๆพี่นะครับ แต่มันกินดีครับเนื้อแมงเมานี่ หน้าตอดหน้าตอดพี่นะครับ เนี่ยครับ ดูเห็นไม้นะครับเนี่ย ตัวหลุนเนียนคือตอดนะครับ ใส่เกลือใส่น้ำผึ้งผงชูรสนิดๆมักไว้ประมาณสัก3 คืนนะครับ แล้วมาตอดโอ้ยกลางมันนวลกินร้อยกับข้าวร้อนๆพี่น้อง FC ถูกตาเนื้อ ร้อยอย่างแรงเลย มันนะครับปลานี้ แช่กับเกี๊ยวเนื้อนะครับ หล่อเมามันตัวเล็ก ปลามีหมากนะครับ บ้านผมยังหมากก่อนปลานี้ ตัวเป็นลูกก็ยังนะครับแต่ว่าน้อยมันไม่ไกลกิน เมาก็เปื่อยแล้วนะครับ ก็เมาก็มาเลยคืน จริงผมไหวมา5 เดือนเลย เห็นยังเมาแล้วเพื่อรู้เดือน5อยากนะครับ เนี่ยตัวหลุนๆเนี่ยเป้นะครับแต่ว่าไอ้พอจุ่มลงไปนี่ครับตาเมามันนะ กินดีมากเลยครับเต่าๆกันเป้ เนี่ยครับ ตอดร้อยหลุนนี้นะครับตอดกรอบตอดมันตอดตั้งเกล็ดนะครับ บางคนก็ไม่เอากี้ออกนะครับกี้มันกาป้าไปแกง น้ำเกลือได้นะครับกินร้อยมากเพราะว่ากี้ปุ้งมันมากกี้มันนั้น มันป้มเขาใกล้อยู่เบน250แต่ว่า250ว่า300แล้วไม่รู้นะครับเนี่ย ที่ปลานเกี่ยวเนื้อนี่ครับเกี่ยวยาก เมาตัวเล็กมาก ครับ เนี่ยครับมาสรุป ปอเบอร์แล้วครับ ปอเบอร์กินนี่ครับ มือวันนี้นะ ไอ้หนูไอ้ก็ลบไปได้แล้วนะครับแล้วเมื่อคืน สดๆกินร้อยนะครับปลานี้ปลาหวดหรือว่าปลาพลวงนะครับ ภาษากลางก็เรียกว่า ปลาพลวงอันนี้ก็ว่า บ้านผมก็เรียกปลาหวดมั่งบางคนก็เรียกปลาลูกแห่มั่ง เรียกไล่ภาษานะครับ ตัวนี้ยังเป็นอยู่เลยนะครับ เนี่ยนะครับตีนอนกันนี่ จ่ายไม้จ้องโดนนะครับปาดก็ นอนรอบๆอันนี้ครับอายๆ ไม่ต้องมีอะไรมากนะครับ น้องๆไม่รู้ไปไหนไม่เรียนนะครับ ธรรมชาติด้วยนะครับ ปลาดงดิบด้วยนะครับน่ากลัวมากนี่ ครับ ถ้าชอบ โลนคนตาโบดก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ ให้กับโลนคนตะโหมดด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปวันนี้ไม่มีอะไรนะครับป้าทุกคนมาเที่ยวหาปลานะครับแต่ว่าอะไรคือนั้นผมได้ไม่ได้นะครับ เพราะมันต้อง เงียบจริงๆนะครับ ได้แล้วพอเบอร์แล้วนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ